สวัสดีค่ะคุณย่า
หนูออนตาเอกอะยอมตกลงที่จะแต่งงานกับหนูแล้วนะ
จริงเหรอคะคุณย่า
จริงสิหนูออนว่างวันไหนแล้วก็ตาเอกน่ะเขาอยากให้หนูออนน่ะมาคุยกันที่บ้านย่านะ
เอ่อ แล้วแต่คุณย่าสะดวกเลยค่ะ ได้ค่ะคุณย่า ค่ะ
ยังไงหนูก็ไม่ยอมเด็ดขาด
เรื่อง
ก็เรื่องที่คุณแม่จะให้ตาเอกแต่งงานกับนางตัวซวยมีดวงกินผัวนั่นไงคะ หนูไม่สนหรอกนะคะว่าคุณแม่ตกลงกับตาเอกว่ายังไงบ้าง
เธอจะยอมหรือไม่ยอมนั่นมันก็เรื่องของเธอเพราะคนที่จะต้องแต่งคือตาเอก
คุณแม่
เดี๋ยวฉันโทรหาอาจารย์เงินดีกว่าเออแต่ไปคุยตรงนู้นไกลๆดีกว่านะเพราะว่าเบื่อผู้หญิงปีรกาแถวนี้จิกกัดไม่เลิกรำคาญ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
พี่ออน มีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่าพี่ เล่าให้หนูฟังได้นะ
นางตัวซวย นางตัวซวยออกมาเดี๋ยวนี้นะฉันรู้ว่าแกอยู่ในบ้าน นางตัวซวย
เสียงคุณเนื้อบุญนี่นา
โวยวายแบบนี้ไม่ได้มาดีแน่ งั้นพี่ออนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวหนูไปดูเอง
นี่
สวัสดีค่ะ มีอะไรเหรอคะ
ไปเรียกนางออนมาฉันมีเรื่องจะคุยกับมัน
พี่ออนไม่
เชิญค่ะ น้ำค่ะ
ฉันไม่กล้ากินของของเธอหรอกไม่รู้ว่าใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
ออนทำตามมารยาทเจ้าบ้านที่ดีนะคะ
นี่เธอว่าฉันไม่มีมารยาทงั้นเหรอ
ก็แล้วแต่จะคิดนะคะ ส่วนเรื่องที่กลัวว่าออนจะใส่อะไรลงไป ก็ต้องถามคนกลัวว่า ไปทำอะไรไว้จนต้องระแวงหรือเปล่า
เธออยากได้เงินไปใช้หนี้กำนันเท่าไหร่ก็กรอกตัวเลขลงไปเลย เพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องแต่งงานกับลูกชายฉัน และเดี๋ยวฉันไปจัดการให้ เธอก็แค่ นี่ นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ
คุณเนื้อบุญก็ยังไม่แก่เลยนี่คะ ทำไมถึงได้ลืมสิ่งที่เคยพูดกับออนไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
ออนเอาสินสอดมาคืนคุณแล้ว แต่ออนอยากขอให้คุณเมตตา ให้ออนกู้เงินได้ไหมคะ
นางหน้าด้านแกทำลูกฉันตายยังกล้ามาขอกู้เงินฉันอีกเหรอฉันไม่ให้หรอกอย่า แกทำลูกฉันตายทั้งคน แกออกไปเลยนะออกไปจากบ้านหลังนี้นางตัวซวยแกทำลายชีวิตลูกชายฉันแกทำลายชีวิตลูกชายฉัน แล้วก็กินเอง ฉันจะรอดูวันที่แกถูกพรากสิ่งที่แกรักไปเหมือนกัน ฉันจะรอดูวันที่แกต้องทุกข์ทรมานใจเหมือนตายทั้งเป็น แกจำไว้เลยนะ
ออนเคยเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่คุณก็กลับด่าออนสาดเสียเทเสีย แถมยังใช้กำลัง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ออนจะถือไพ่เหนือคุณแล้วนะคะ
เธอกล้าลองดีกับฉันเหรอฮะนางออน
ไม่ต้องห่วงนะคะ ออนจะมีหลานชายให้คุณเนื้อบุญอุ้มอย่างแน่นอนค่ะ
เธอคิดว่า เธอจะใช้ชีวิตสงบสุขในฐานะสะใภ้ของฉันได้อย่างนั้นเหรอ
พูดแบบนี้แสดงว่ายอมรับออนเป็นสะใภ้แล้วเหรอคะคุณแม่
หนึ่งนี่แหละออน เธอคิดว่าเธอจะได้ใช้ชีวิตสงบสุขในฐานะสะใภ้ฉันได้อย่างนั้นเหรอ
พูดแบบนี้แสดงว่ายอมรับออนเป็นสะใภ้แล้วเหรอคะคุณแม่
หนึ่งนี่แหละออน
<laughs> มันต้องให้ได้อย่างนี้สิว่าที่หลานสะใภ้ของฉัน เข้มแข็งแบบนี้แล้วก็เอาตาเอกอยู่แน่ๆสุดยอด เฮียตง เฮียตงจะได้กลับมาเกิดทันปีมังกรทองนี้แน่ๆ ฮะ
อืม อืม โอ้ อืม <laughs> จะไปทำบุญที่วัดเหรอลูกแต่งตัวได้มิดชิดเชียว
ใช่จ้ะพ่อ ฉันจะไปทำบุญกับพระ เอกของฉัน
<laughs> โถ่เอ้ยเห็นไปหาผู้ชายได้ถึงที่ทุกวันไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ